สวัสดีค่ะ เชียงใหม่ Best Property วันนี้แอนนี่มีที่ดินแปลงสวย ทำเลเยี่ยมติดถนน 4 เลนและราคาถูกกว่าท้องตลาดมานำเสนอค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ขนาดเนื้อที่ 16 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวา แปลงนี้ติดถนนทางหลวงหมายเลข 1063 เป็นถนนสายใหม่สายหลัก เชียงแสน ดอยหลวง เชียงรายค่ะ หน้ากว้างของที่ดินติดถนน 128 เมตร ลึก 192 เมตร หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ที่ดินจะมีรั้วรอบขอบชิดไว้อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายมากกว่า 1 ล้านบาท จุดเด่นของที่ดิน รถทุกคันจะต้องผ่านที่ดินแปลงนี้ ถ้าจะเดินทางไปสามเหลี่ยมทองคำ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากแยกสันทรายน้อยเพียงแค่ 2 กิโลเมตร ถ้าเราเลี้ยวขวาไปไม่เกิน 3 กิโลเมตร จะเป็นท่าเรือขนส่งสินค้า แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายไปประมาณ 1 กิโลเมตรกว่า ก็จะถึงจุดจอดสถานีรถไฟสายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ ซึ่งเป็นจุดการขนส่งสินค้าจากไทยไปจีน ลาว พม่า และกำลังจะเปิดใช้บริการในระยะเวลาอันใกล้นี้ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำที่พักสวยๆ และร้านกาแฟ เพราะที่แปลงนี้สวยแบบมีสเต็ปเป็น 3 ชั้น สามารถมองไปเห็นวิวภูเขาสวยงามเลยค่ะ การเดินทางไปสถานที่ต่างๆ จากที่ดินนี้สะดวกและรวดเร็ว ห่างจากสะพานโยนกเพียงแค่ 1 กิโลเมตร ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสน 6 กิโลเมตร ด่านศุลกากรเชียงแสน 6 กิโลเมตร สนใจนัดชมและสอบถามข้อมูลได้ตามเบอร์โทรข้างล่างค่ะ แอนนี่ เชียงใหม่ Best Property สวัสดีค่ะ